มากันแล้วครับพี่น้องครับ นะครับ สู่บ้านเราครับ กลับมาเที่ยวเทศกาล ไปครับเยอะแยะมากมายครับ ปล่อยมาอย่างเป็นทางการนะครับ วันนี้ครับ ออกมาเมื่อคืนครับเต็มทุกท้องถนนครับ จากถนนที่เคยว่างๆจากถนนที่เคยว้าเหว่ครับกลับมาคึกครื้น อีกครั้งหนึ่งครับในช่วงเทศกาลครับ นี่ครับ เรียบเลยครับ นี่ครับไปเดินทาง ครับ เพื่อความปลอดภัยกันทุกคนทุกท่านครับ ระมัดระวังครับ เรื่องเมาก่อนขับครับค่อยลดเผาๆบ้างครับไม่กินได้เลยยิ่งดีครับ เจ้าเลยครับ ไปแล้วครับ เยอะมากมายนะครับ เดินทางด้วยความปลอดภัยครับถึงบ้านถึงช่อง ปลอดภัยทุกท่านครับ คนไทยมีน้ำใจให้กันครับค่อยเป็นค่อยไปค่อยขับ สร้างน้ำใจกันครับถึงเป้าหมายกันทุกท่านครับ ปล่อยไปแล้วครับ สัญญาณไฟแดงแป๊บเดียวครับ สี่แยกหนองยาวครับตรงนี้ครับ หน้าวัดหลวงปู่ มาแล้วครับ แล้วครับ ขอให้ทุกคนโชคดีครับโชคดีโชคดีครับ เทศกาลก็เป็นอย่างนี้ครับต้องไปทั้งกลับครับ วันธรรมดารถก็นิดๆหน่อยๆครับรถไม่เยอะครับเดี๋ยวนี้ครับ เป็นทางหลักก็จริงแต่ช่วงเทศกาลอย่างนี้ครับเต็มครับ หนาแน่นเลยครับ เลยเทศกาลครับ ทางกลับภูมิลำเนาครับ มุ่งหน้าสู่ เข้าจังหวัดอุบลราชธานี นะครับมุ่งหน้าเข้าไปที่ศรีสะเกษครับ เส้นนี้หมดเลยครับ อุบลสายใหม่ครับเส้นนี้ครับ ทะลุไปช่องแม็กครับ บนสายใหม่โชคชัยเดชอุดมครับ เนี่ยโอ้โล่งแป๊บนึง เยี่ยมครับ แล้วครับ ครับ สายกระลำดวนครับ ตรงไปก็อำเภอสังขะอุบลราชธานีครับขวาไปก็ช่องจอมช่องแม็กครับ ขวาช่องจอมครับตรงไปช่องแม็กครับ เรือบูบู ร้องอะไรหมายังเห่าเลยรถครับเห็นรถเยอะ ดีใจ <laughs> ยังไงบูบู เอาอะไรอ่ะ พระเอกของเราครับนี่โอ้มา โอ้รถเรากลับบ้านกลับช่องกันโอ้ไม่ใช่ คนดักหนูตัว เอาคนดักหนู แล้วครับโอ้สวยงามเลยครับ